สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ตัดรากไทรนะครับ เพื่อไปทำต้นตอในการเสียบยอดช้อนเงินช้อนทองนะครับ โดยรากที่ตัดเนี่ยผมจะแนะนำสำหรับมือใหม่โดยเฉพาะนะครับ ต่อเลย เราก็จะตัด รากเล็กๆก่อนนะครับ ไปชำนะครับ เพราะว่าการใช้รากเล็กๆไปชำดี จะเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ อาจจะตัดตรงปลายทิ้งเลยนะครับ การเสียบแบบผ่ากลางนี่ครับจะง่ายที่สุดนะครับ ใช้ได้นะครับพวกนี้ ตัดดูข้างล่างถ้ายังมียางแสดงว่ายังมีชีวิตอยู่นะครับ บางทีเราตัดไปชำนี่ โดยที่เราดูข้างบนนะครับ มียาง แต่เราไม่ได้ดูข้างล่างนะครับ ว่ามียางหรือเปล่าบางทีชำไม่ถึงระดับ ที่มันมีชีวิตนะครับ ก็คือเอาส่วนที่ตายไปแล้วเนี่ยไปชำนะ ยังไงมันก็ต้องไม่ติดนะครับนะ อันนี้จะตัดรากออกนะครับ ให้รากออกใหม่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการชำกันที่บ้านนะครับ ครับต่อไปเราก็จะเอากิ่งที่เราตัดมานะครับ มาแช่น้ำยาเร่งรากนะครับ โดยก็จะใช้น้ำยาเร่งรากนะครับ ผสมกับน้ำเปล่านะครับ อัตราที่ใช้ก็เราสามารถอ่านในสลากของขวดได้เลยนะครับ เพราะแต่ละยี่ห้อมันก็ จะเขียนไว้ที่ขวดอยู่แล้วนะครับ ครับก็จะมีอัตราส่วนต่างๆกันไปนะครับสำหรับพืชแต่ละชนิดนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ประมาณ 10 ซีซีนะครับ ต่อน้ำ1 ลิตรนะครับ ก็เอารากไทรย้อยที่เราตัดมาเมื่อกี้นะครับ มาแช่นะครับ โดยเราจะตัด รากเก่าๆทิ้งนะครับ รากพวกอย่างนี้ครับ เราจะเอาทิ้งเลยนะครับ เพราะว่าเราจะให้ มีการแตกรากใหม่นะครับ รากเก่าๆในส่วนมากก็จะเน่าทิ้งไปเฉยๆนะครับ ก็ตัดแต่งออกครับ หลังจากแช่น้ำยาเร่งรากไว้ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ผมก็จะเอาออกนะครับ แล้วก็จะผึ่งนะครับ ผึ่งให้ แห้งสักหน่อยนะครับ ค่อยปลูกนะครับ นะครับ ก็จะผึ่งไว้ก่อนนะครับ ให้หมาดๆนะครับค่อยปลูกต่อนะครับ โดยวัสดุปลูกที่ใช้ ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้เป็นขุยมะพร้าวนะครับ คือผมเคยใช้ดินหรือแกลบดำมาชำแล้วนะ แล้วมันกิ่งมันเน่าไปนะครับแล้วก็ รากไม่ค่อยเดินนะครับแต่อันที่ใช้ขุยมะพร้าวชำนี่ ติดหมดทุกต้นนะครับ ก็เลยเป็นข้อมูลส่วนตัวนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำเป็นยังไงนะแต่ของผมนี่ขุยมะพร้าวติดชัวร์ แต่ดินปลูกหรือแกลบดำนี่ไม่ติดนะครับ ติดน้อยมากนะครับ ขั้นตอนการชำรากนะครับ ที่เป็นเกร็ดสำคัญนะครับคือการที่เราจะต้อง ยัดขุยมะพร้าวให้แน่นนะครับ นี่ครับ ยัดให้แน่นๆนะครับถ้าเรายัดแน่นแล้ว รากที่เรามาชำนี่ไม่กระดุกกระดิกนะครับไม่คลอนนะครับ โอกาสที่จะติด ก็จะสูงขึ้นเยอะเลยนะครับ นะครับยัดกดข้างๆให้แน่นเลยนะครับ ผมจะทำให้ดูรากหนึ่งนะครับ ต้นหนึ่งนะ หลังจากนั้นก็ไปตั้งไว้ในร่มลำไรนะครับโดยอาจจะรดน้ำ 2-3 วันครั้งหนึ่งก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องรดทุกวันนะครับ ก็สักใช้เวลาสัก 30-40 วันนะครับ ก็จะมีรากออกมาแล้วเราก็สามารถนำไปใช้ เสียบใส่ช้อนเงินช้อนทองหรือจะไปเสียบใส่ชนิดต่างๆก็ได้นะครับ ก็เป็นการได้ต้นตอมาฟรีๆนะครับด้วยการไปตัดเอารากไทรย้อยนะครับจาก อาจจะเป็นที่ขอที่วัดก็น่าจะมีนะครับที่วัดที่โรงเรียนหรือตามป่านะครับเราก็ขออนุญาตเจ้าของนะครับแล้วก็ตัดมานะครับ ก็พวกนี้เขาไม่หวงอยู่แล้วนะครับ ตัดได้สบายแต่ก็ขอให้ไปบอกเจ้าของเขาหน่อยนะครับบอกเจ้าของสถานที่นะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ฝากเรื่องราวเกี่ยวกับการ เตรียมต้นตอ โดยการใช้ รากไทรย้อยนะครับ ซึ่งเราได้มาฟรีๆนะครับ มาเป็นต้นตอไว้ฝึกเสียบช้อนเงินช้อนทองนะครับสำหรับมือใหม่นะครับสามารถ ต่อยอดเป็นอาชีพเพื่อ จำหน่ายได้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ